ลมแรงด้วย ไหนโชว์ซิ ไถได้หรือยัง ต้องเพิ่มความไวนิดนึง
ระวังขาจะมากเกินไป
อย่าถ่างเยอะเกินลูก ขาอย่างงอ ขาตึงอย่างเดียวเล่นตรงเนี้ย แล้วก็ต้องทรงตัวให้ดีๆ ไม่งั้นจะเจ็บตัว เป็นไงมั่ง
อย่าหยุดไปอย่าหยุด
คิดว่าเล่นได้ไหม เล่นไม่ได้แม่จะได้ไปให้คนอื่น
เล่นได้
โอ้โอ้โอ้ค่อยๆลูก
เพราะเขาทำเป็นตึกๆแบบนั้น
อย่าหยุดอย่าหยุด
ไปไปต่อ เอาเล่นให้เก่งๆสิ อยากให้พี่เพลงดูอ่ะ ไหนดูซิว่าเล่นได้แค่ไหน เอาถ่ายไปเลย โชว์ โชว์ time ที่โชว์ time เร็วๆ ไป ทากไป
ลงแบบ
มันขี้โม้อยู่เนาะ
เออมัวแต่คุย เดี๋ยวก็หัดซ้ายหันขวา กิ้งเป็นลูกขนุนละลูกทีเนี้ย
เนาะ
เอาเร็ว ทำไมยืนแบบนั้นล่ะโฟก ใครก็ทำกันแบบนี้ การเล่นโรลเลอร์สเก็ตก็คือมันต้องทรงตัวให้ดีๆ ขาอย่างงอ ขาตึง แล้วก็ทรงตัวไป เออ เอาเลี้ยว เลี้ยวสิ เออ เอาเลี้ยวแล้ววิ่งกลับเลย ทากไป หนูกลับไปอีกเลนหนึ่งสิเลนนี้มันแกกแกกแกกอ่ะ ขยับไปลากไปเลย สู้ลมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูซิว่าลมกับลูกล้อเราอะไรจะเร็วกว่ากัน ลมแรงมาก ฝนกำลังจะตก สู้ไหม
ถูก
คิดว่าเล่นไหวไหม จริงอ่ะ แล้วยืนอย่างเงี้ยเหรอ ล้มแน่เลย ไหนยืนแบบไหน เขาเล่นกันแบบไหนไหนบอกหน่อยซิเขาเล่นแบบไหน
เขาเล่นให้ไถๆแต่ต้องเพิ่มความเร็ว แต่ถ้ามีหลุมตึกๆแบบนี้ให้ต้อง ก้าวขาไป
หรอ โอเค
แต่ต้องทรงตัวด้วยนะ
โอเค แล้วคิดว่าจะเล่นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอเค โอเค แม่เชื่อ งั้นก็ฝึกไป ดูซิว่าจะเก่งขึ้นไหมเอาโอ้โชว์ โชว์
ล้ม
โชว์ล้มอีก ไม่ต้องโชว์ล้ม ไปไปไป จัดไป